สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวกันเช่นเดิมค่ะ แต่วันนี้แม่บ้านไม่ได้ทำนะจ๊ะ คุณพ่อบ้านเขาลงมือทำเอง ทำเพื่อลูกสาวเขาเลย นี่ เมนูนี้เขาตั้งชื่อว่าไก่ถอดเสื้อ เอาน่องไก่มาเลาะๆ เนื้อออกอย่างนี้เลยเนาะ นี่ให้มันห้อยตองแตง <laughs> เหลือไอ้ตรงกระดูกให้เป็นแบบที่จับเนี่ย แล้วเนื้อก็อยู่ตรงปลายเนาะ ชุบแป้งพักไว้แล้วก็เอามาทอดอย่างนี้เลยจ้า เขาอยากทำให้ลูกสาวเขา เขาไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาทำเองเลยนะเนี่ย สูตรปงสูตรแป้งสูตรหมักเขาก็จัดการของเขา <laughs> ลอง อยากลองก็ให้ทำค่ะ ไม่เป็นไร ครั้งแรกหน้าตาเป็นยังไงมาดูกัน รสชาติเป็นยังไงก็ค่อยๆ ให้ลูกชิมแล้วก็ให้คะแนนดูนะจ๊ะ มันก็ใช้เวลาทอดพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าแป้งอะเนาะ มันเขาใช้แป้งแบบหมักสักรอบหรือสองรอบนี่แหละ อุ้ย ดู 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 ระวังมันจะไหม้เด้อคุณพ่อเด้อ นี่ค่ะ ต้องทอดทีละสองชิ้น อย่างนี้เลย ไก่ถอดเสื้อว่ะ เอาน่องไก่มาทำ เรียบร้อยค่ะ ชุดแรกหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย โอ้ย เมนูเพื่อลูกสาวลงทุนทำ ดูสิ สีสัน สีสันก็พอได้อยู่นะ ความกลมความกรอบก็น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวต้องลองให้ลูกชิมค่ะ ทอดไปให้เสร็จนะพ่อนะ นี่มา เสร็จแล้วถึงเวลาชิม
อ่ะ ลองฝีมือไก่ถอดเสื้อของพ่อน่ะ อ่ะ จัดการเลยมีนา ชิ้นไหนลูก โอ้ย ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย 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 อุ้ย อันนี้ขอถ่ายรูปนิดนึงสิ แป๊บนึงนะ เอาออกมาจากหน้านิดนึงลูก เอามาตรงนี้หน่อยดิ เออ หนึ่ง สอง ถ่ายรูปคู่ไก่ นี่ กินเลย เอาลองกัดดูซิ ชิมมั่ง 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 เอาคนโตชิม เออ แล้วคนเล็ก เออ เหมือน KFC เลยไหม อร่อย อร่อย เต็มปากเลย โอเค อร่อยก็กินไปค่ะ กี่ชิ้นเนี่ย จะกินกี่ชิ้นเนี่ย เป็นไง อ๋อ น้ำพริกกะปิไม่เอามาด้วยอ่ะ อยู่ในตู้กับข้าวไง คนนี้ก็กินใส่ซอสได้นี่ ในซอสเกาหลีนู้นน่ะ เขาสวยนิดเดียว โห มันถือเป็นไอติมอย่างนี้เลยเนาะ มันถือได้เป็นไอติมอย่างนี้เลย กินข้าวแต่วันเลยวันเนี้ย กินข้าวแต่วันไปเลย ผลงานของใคร ของใคร ของคนนี้ ของคนนี้ดูในคลิป แล้วก็เอามาทำให้ลูกกิน ทำเองเลย อันเป็นผู้ช่วยนิดหน่อยนี่พี่จ๋า ไก่กินกับกะปิเลยจ้า โอ้ อย่างนั้นเลยอะลูก โอ้โห อ่ะ กินแต่มันกรอบมาก กรอบถึงทรวง คนนี้ เอ้ย คนนี้กินกับซอส ซอสโอปป้า ซอสโอปป้า กินเลย เป็นยังไง พอได้ไหม